ล่าสุดของสำนักจัดทำโพลสองหน่วยงานในบราซิลรายงานว่า ประธานาธิบดีชาอีโบโซนาโรผู้นำขวาจัดมีคะแนนนิยมอยู่ที่ร้อยละ ห้าสิบสอง ส่วนลูอิส อินาซิโอ ลูลา ดาซินวา ซึ่งมีแนวคิดฝ่ายซ้ายมีคะแนนนิยมอยู่ที่ร้อยละ สี่สิบแปด เป็นการนำอยู่เพียง สี่ จุดลดลงจาก หก จุดเมื่อ สาม วันก่อน สะท้อนว่าการเลือกตั้งที่เกิดขึ้นนี้นะครับ ผลคะแนนที่ออกมานั้นยากที่จะคาดเดาเลย แล้วก็มีความเป็นไปได้ที่ประธานาธิบดีโบโซนาโรอาจจะแซงกลับมาคว้าชัยชนะได้ครองตำแหน่งผู้นำบราซิลเป็นสมัยที่สามหลังจากผลสำรวจความเห็นหลายสำนักก่อนหน้านี้สำรวจพบว่าเขามีคะแนนตามหลังอดีตประธานาธิบดีลูลาดาซินวาที่หวังกลับมาดำรงตำแหน่งอีกสมัยเช่นกันหลังจากที่ถูกศาลตัดสินให้จำคุกจากความผิดคดีคอร์รัปชันแต่ว่าประธานาธิบดีโบโซนาโรเนี่ยก็ทำงานได้ดีนะฮะทำผลงานได้เยี่ยมเลยในการเลือกตั้งรอบแรกเมื่อวันที่ สอง ตุลาคมที่ผ่านมา สำหรับการดีเบตรอบสุดท้ายเมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมที่ผ่านมาทั้งประธานาธิบดีโบโซนาโรแล้วก็อดีตประธานาธิบดีลูลาดาซินวาขึ้นเวทีเผชิญหน้ากันแล้วก็ปะทะคารมกันอย่างดุเดือดฮะรวมถึงมีการกล่าวหากันทางการเมืองเกือบตลอดเวลาสะท้อนว่าในเวลานี้การเมืองในบราซิลเนี่ยนะฮะเริ่มมีความแตกแยกออกเป็นสองขั้วชัดเจนครับ ขณะที่ประชาชนผู้มีสิทธิ์ลงคะแนนเสียงเลือกตั้งมีทั้งแสดงการสนับสนุนโบโซนาโรแล้วก็ลูลาดาซินวาแล้วก็ไม่เชื่อในผลสำรวจความนิยมที่บอกว่า ผู้สมัครที่พวกเขาสนับสนุนมีคะแนนตามหลังคู่แข่ง ขณะที่ผู้ชนะการเลือกตั้งประธานาธิบดีรอบชี้ขาดครั้งนี้มีกำหนดสาบานตนเข้ารับตำแหน่งในเดือนมกราคมปีหน้าฮะซึ่งผู้สันทัดกรณีมองว่าภารกิจแรกที่ผู้นำบราซิลคนใหม่ต้องเร่งดำเนินการเลยก็คือการสร้างความสมานฉันท์ในสังคมที่กำลังแตกแยกอย่างหนักอยู่ในตอนนี้นั่นเองนะฮะโอ้โหการเมืองนี่เขารุนแรงเลยนะครับมีเหตุการณ์หลายอย่างมากมายนะครับที่จำเป็นที่จะต้องเข้าไปแก้ไขเรื่องของสังคมที่แบ่งแยกกันสุดขั้วอย่างชัดเจนนะครับ โบโซนาโรเราอาจจะได้ยินชื่อนี้บ่อยนะครับในช่วงของโควิด สิบเก้า